สบายดีพี่น้องบ่สุผู้ทุกคนมาส่งสุบอลจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้ในเนื่องวันสงกรานต์เนาะ
อืม ปีใหม่สงกรานต์
แค่ว่าก็สิทำหน้าที่คือเก่าค่ะ ทำหน้าที่คือเก่าอย่าไปเถอะเหมียวโอ้ย ในเนื่องวันปีใหม่ มื้อนี้ก็ขออโหสิกรรมให้กันทั้งไอ้ การตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีก็ขอให้อโหสิกรรมให้กันเด้อ ให้อยู่ดีมีแรงอ่ะ จักสิบอกอิหยังคิดไว้หลายอยู่พอสิเฮ็ดแท้มันบ่มันบ่ได้ บอกไว้อาตือเอา
สาธุ
ปี ปีใหม่นี้ก็ขอให้หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายพยาธิโรคค่า
มีคนเป็น เป็นเด้ออยู่ดีมีแรงเด้
อยู่นำกันไปนานๆอยู่กัน
อ
ไปจนกว่าพุ่นน่ะเบิดหนี้เบิดสินพุ่นน่ะเฮา
มีแต่ความสุขความเจริญสาธุสาธุสาธุ
อืม เฮ็ดให้ข่อยติเจ้า ข้าข่อยดูแลเจ้าจะต้องเฮ็ดให้ข่อยมา ข่อยดูแลเจ้ามาตั้งแต่นานแล้ว ขอให้อยู่หยันอายุมั่นคนยืนอยู่นำกันไปนานๆจนว่าตายจากกันไปฝั่งหนึ่งพุ่นแหละ เอานี่ไปเก็บเองเด้อ พี่น้องคือต้องเฮ็ดพี่น้องเฮ็ดซุปีเด้บ่แม่นว่าเฮ็ดเอาหน้าพี่น้องพี่ว่าเฮ็ดซุปีเด้ ที่ว่ามาน่ะเป็นหยังเพราะว่าเนี่ยคือตัวแทนนะพี่น้องตัวแทน พ่อกับแม่จ้ะ พ่ออยู่ฝั่งลาวบ่ได้เฮ็ดเพราะหยังเพราะว่า เฮาอยู่คนละหม้องกันเนาะพี่น้องเนาะ เฮาอยู่คนละหม้องกันคนหนึ่งอยู่ฝั่งลาวคนหนึ่งอยู่ฝั่งไทยนะ
แล้ว แล้วปกติเอาน้ำฉีดตัวนี้
ก็เลยบ่ได้อั่นบ่ได้ อันนี้ บ่ได้เมื่อหาเพิ่นแต่ว่าแพรว่าก็เมื่อได้ล่ะจ้ะเมื่อก่อนหน้านี้แล้วก็
ผู้ใดได้
ให้เงินเพิ่นไว้ใช้แล้วเอาไปใส่อันหัวของนอน
เออผู้ใดได้
ให้เงินเพิ่นไว้ใช้แล้วสองตายายให้พันห้าพี่น้อง
สลีสลี
ก็บ่มีนั่นน่ะความหมายเฮาบ่มีเนาะก็เฮ็ดไปตามมีตาม อันนี้อันนี้บ่มีเงินให้ดอกปีนี้พี่น้องจ๋าเพราะหยังเพราะปัวเพิ่นจนเบิดเลยพี่น้อง เสด็จสิออกบ่ <laughs> มา
ที่คากคากมาเลยพี่
อืมเดี๋ยว ก็คือเฮาก็บ่ได้ เฮ็ดตามประเพณีเนาะพี่น้องเนาะตามเพิ่นปีใหม่ปีเหมือนเนาะค่ะเนาะเฮาก็เพิ่นว่าก็บ่ได้ ก็เฮ็ดไปจ้ะเพราะว่า เว้าเรื่องยายเนาะค่ะเนาะอยู่บ้านเฮาก็บ่ได้เมื่อยายก็เสียแล้วเหลือแต่ตาจ้ะเพิ่นว่าก็พ่อใหญ่เด้ตัวแทนค่ะ ตัวแทนทั้งพ่อทั้งแม่พ่อแพรว่าก็มาอยู่นำนี่นานเนาะค่ะเนาะ พ่อใหญ่นี่เป็นผู้ใดเนาะแพรว่าเคยได้บอกหลายเทื่อเลยเด้อพี่น้องเด้อพ่อใหญ่คือเป็นสามีแพรว่านี่แหละค่ะ แต่พี่น้องที่ถามบ้านผู้ใหญ่คือผู้ใดอีกล่ะ สามีแพรว่านี่แหละค่ะพี่น้อง เราก็ป่วยนานแล้ว ปีใหม่แพรว่าก็อยู่บ้านค่ะดูแลเพิ่นไปสงกรานต์แพรว่าก็อยู่บ้านค่ะ บ่ได้ไปไสดอกค่ะเพราะว่าเฮาเฮ็ด ธุรกิจเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะเนาะไปไสบ่ได้เพราะพ่อใหญ่เราบ่มีแรงนะพี่น้องจ๋า เราบ่มีแรงเราก็ต้องดูแลกันไปค่ะตามประเพณีเนาะค่ะเนาะ วันขึ้นวันสุขสันต์วันสงกรานต์เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ ว่าก็ได้บายพ่อใหญ่ค่ะขอขมาลาโทษกัน คำเว้าตอนสิเฮ็ดน่ะเว้าหลายหลายพี่น้องบัดหามันมาเฮ็ดดอก ตอนเฮ็ดตอนกราบตอนไหว้แล้วน่ะมันมันมันหลงเบิดพี่น้องค่ะ มันเว้าแล้วมันก็เว้าบ่ออกพี่น้องจักสิว่าจั่งใดเนาะค่ะเนาะ เอาพ่อใหญ่สบายดีพี่น้องเนี่ยสิได้จบคลิปแล้ว
สบายดีครับ
แต่พี่น้องจ๋าคลิปนี้ก็มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามกดกระดิ่งจ้าเพื่อสิบ่ พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่สาวลาวพากินแพรวานะพี่น้องเนาะ พี่น้องที่เขาเบิ่งคลิปแพรวาเขาพบคบจะได้นุ่งเรื่องก้าวหน้าค่ะ อย่าเจ็บอย่าไข้มือใส่ได้ร้ายจ้ะพี่น้องจ้า สวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะจุ๊บจุ๊บจ้า